เมลอนที่ละออฟาร์มตัดได้แล้วนะครับ เรามาดูกัน เมลอนที่เนี่ยเขาปลูกบนดินนะ ไม่เหมือนที่อื่น ที่สำคัญ เขาใช้ขี้วัวกับขี้ไก่เป็นหลัก ดูสิ เมลอนเรามีสองสายพันธุ์อยู่ในโรงเรือนเดียวกัน เป็นเมลอนพันธุ์ผิวเรียบแบบเนี้ย อย่างเนี้ยหวานกรอบ ถ้าใครเป็นสายกรอบๆ ถ้านึกไม่ออกว่ากรอบแบบไหน สาลี่ กรอบเหมือนสาลี่เลย แล้วยังมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คนนิยมทานกันนะ เป็นเมลอนที่มีตะข่ายอยู่ข้างนอก ที่ละออฟาร์มก็มีด้วยเหมือนกัน ลูกโตพอสมควรเชียวละ นี่ไง เห็นไหม เมลอนของเราเนี่ยปลูกลงดินแบบนี้ ที่สำคัญที่เห็นต้นเหี่ยวๆเนี่ยเขาไม่ได้ตายนะ แต่ที่สวนเมลอนละออฟาร์มเนี่ยเขาใช้วิธีงดน้ำเขา 7 วัน พองดน้ำแล้วเนี่ยเขาจะเอาสารอาหารต่างๆที่อยู่บนต้น ลงมาเลี้ยงลูก และที่สำคัญ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยหวานเลย กินได้อย่างสนิทใจ มันอยู่ในโรงเรือนแบบนี้ ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลย แม้แต่หยดเดียว เราได้มาตรฐาน GAP นะ สินค้าของเราอ่ะรับประกันความปลอดภัย มีอยู่ที่หนึ่งก็คือที่ละออฟาร์มของอำเภอบางบาลนี่แหละ ถ้าใครอยากจะซื้อ ถ้ามาหน้าสวนซื้อได้เลย หรืออยากจะมาตัดเองก็ได้ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 สามารถตัดเมลอนที่ละออฟาร์มได้แล้ว ที่สวนเราน่ะมีเมลอน แล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะ อย่างเช่น อินทผลัมยังตัดไม่ได้ ที่ละออฟาร์มก็มีนะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดู อยากจะมาซื้อมาได้เลย หรือแม้แต่ส่วนของที่อบรมที่ละออฟาร์มมีที่อบรมให้ เนี่ยที่อบรมที่จัดไว้เนี่ยคือประมาณ 30 ที่นั่ง เราก็จะมีการอบรมการทำเมลอน การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมัก การเลี้ยงชันโรงต่างๆ นานา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเกษตรกรมา คอยมาดูกันนะว่าพรุ่งนี้เราจะลงอะไรอีก แต่ที่เมลอนละออฟาร์มเนี่ย มีโคกหนองนาโมเดลด้วยเห็นไหม โคกหนองนาโมเดลของเรามีพื้นที่ 1 ไร่ ก็จะมีบัวมีต้นไม้มีอะไรก็แล้วแต่ที่ควรจะปลูกในโคกหนองนาโมเดล เรามีให้ดู มีสวนผสมด้วยนะ อย่าลืมแวะมาซื้อเมลอนที่ละออฟาร์มนะครับ ละออฟาร์ม